ครับผมพี่น้อง นายห้วยราชครับผมมารายงานตัวครับ ติดตามครับผมทางช่อง YouTube ถ่ายตะลอนตะลอนครับ ทางเพจเฮากับตานายผ้าตะลอนครับผม ได้ข่าวว่าทางเขื่อนฝายเพิ่นเปิดน้ำครับฟ้าวมาเลยครับแต่ฟ้าวมาบัดนี้ก็ค่ำอยู่ครับผม โอ้ยเซียนปรากฏครับนี่ นี่ครับเซียนปรากฏครับผม มาจองที่จอง อ่า มองไว้ครับ สอดแจ้งแท้กันปลากินนะ เออ พี่น้องกุดแค้นครับผม กุดแค้นปีที่แล้วว่าซาว่าลือกันคัก อันนี้ฝนกับบ่ในเล็งนะครับเพิ่นระบายน้ำออกก่อน บ่แน่ใจว่าฝนวังหัน ตก ทั้งเขาหลายมั้งเพิ่นก็เลยต้องระบายออกครับ เออ มื้อนี้ ได้ข่าวว่าเปิดครับ คนก็เริ่มมาครับผม เซียนแหครับแต่ว่าก็บ่ทันได้หลายดอก หม่องจอดรถก็มีหม่องจอดเอ่อแหน่บ่ ก็ยังบ่ทันเต็มบันไดบ่ได้แออัดครับพอจอดได้อยู่ นี่ครับ เซียนแหครับผมฟังพุ่นเบิ่งฟังพุ่นก่อน นี่ครับ บ่รู้ว่าเขาเจ้ามาแตะโดดหรือยังครับผม ผมเพิ่งมาฮอดบางหาโมงแลงกันครับ สะดุ้งกลับแล้ว สะดุ้งกลับแล้วครับ นี่ครับ สะดุ้งยกมือครับเริ่มกลับแล้วนี่ สงสัยเพิ่นมาแตะโดนเอ้าหรือว่าบ่ถือครับผมเพิ่นเลยกลับมาเจ้านี่ถือบ่ ถือบ่ ถือบ่จักโตบ่ บ่ถือครับผมโอ้จำแนวตักอยู่จำแนวตักอยู่ จำแนวตักอยู่แสดงว่าถือ <laughs> บ่ถือครับผมบ่ถือพี่น้อง เออสะพอนนี่ก็สิเก็บแล้วครับเห็นล่างแล้วล่างแล้ว เออสะดุ้งเพิ่นเริ่มกลับแล้วแหม บ่รู้ว่าใครเจ้าได้บ่ครับ นี่ครับผมแหครับ แหฟังนี่ครับผมบ่แน่ใจว่าสิอยู่สอดเศร้าบ่ โอ้ยเอาเรือมาเลยครับ เห็นบ่ครับผมนี่ บรรยากาศครับผมพี่น้องป่าพ่อได้ได้ดอก เบิ่งบรรยากาศไปครับโอ้ยเอาเรือมาครับพี่น้อง นี่ครับ มันหยัง อ๋อเขาเจ้ากำลังเก็บปลาออกจากเรือครับ นี่กำลังเก็บปลาออกจากเรือครับเพราะว่า ว่าแล้วก็สั่นลงเรือเลยครับโอ้ยสุดยอดเลยครับผม เออเอาสะดุ้งบังสะดุ้งบัง ว่าแล้วก็สั่นลงใส่เรือเลยแล้วก็มาเก็บออกครับ นี่กำลังเก็บออกครับผม จวดเข้าไป ไม่รู้ว่าสะดุ้งเพิ่นได้บ่สะดุ้งเพิ่นกลับแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าสิไปเปลี่ยนหม่องใหม่ว่าซั่น อืมทางบุญถือว่าซั่นเพิ่นว่า เสียสิย้ายหม่องใหม่นะครับนี่บ่ได้ว่ากลับบ้านเด้อพี่น้องนี่ <laughs> สู้สู้เลยครับผม บ่ได้กลับบ้านบ่ได้กลับบ้านสิย้ายหม่องว่าซั่นสงสัยสิข้ามไปพุ่นครับ สงสัยสิข้ามไปฟังพุ่นครับผม เออ มาเพิ่นมาตั้งแต่เที่ยงว่าซั่น โค้งนี่บ่ได้เพิ่นว่าโค้งฝั่งตรงข้ามได้ว่าซั่นนี่ครับ นี่ครับผมฝั่งนี้ได้ว่าซั่น แต่ว่านี่ฝั่งนู้นตอนนี้ เอ่อ ว่านแหครับโอ้ยทั้งบีครับผมพี่น้อง ยวดไปเดี๋ยวจะพาลงไปติดตามใกล้ๆอยู่ครับ นี่สะดุ้งครับผม วานเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นบ่กลับครับ เออ นี่สะดุ้งฟังทั้งนี้ครับสะดุ้งหรือแหนี่สะดุ้งครับผม พูดฟังตรงข้ามครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับผม มุมนี่ครับ นี่ครับ ฟังทั้งนั้นครับผม ยกสะดุ้งหรือเห็นยังครับสามคนนี่ ยกสะดุ้งครับผมพี่น้องนี่กำลังยกครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ้ง อืด บ่ฮอดโอ้ถืออยู่ครับว่าสิว่าบ่ถือก็ถืออยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่หลายครับผม <laughs> ว่าสิว่าบ่ถือครับผม เออบ่หลายเออ เอาเจ้าอื่นยกหรือยังเอาเจ้านี่ก็ยกแล้ว เจ้าได้พันยกครับผมยกเบิดแล้วโอ้ยว่าจิรุ่นแน่ เอาบ่เป็นหยังครับผม รอรุ่นไปเรื่อยๆครับ ตั้งไหนสิยกครับผม มาเบิ่งติดตามทั้งแหครับ อยู่เรือนี่ครับผม มา บุ้ยจวด จวด วานไปแล้วครับ วานไปแล้วเพิ่นก็จิล่องลงไปครับผม เออประกันล่องลงไปพูน ดึง ลากขึ้นอ่าเก็บขึ้นเรือเลยสั่นในเรือเลย นี่ก็ล่างลากไปครับเดี๋ยวรอลุ้นกันตอนดึงขึ้นว่าจะมีปลาบ่ครับผม เอา วานน้ำขอบกับวานครับผมจวด เออ กำลังสาวครับ เข้าไปเบิ้งครับผมกำลังคอยสาว มาลุ้นกันครับผมว่าที่ถือกหลายถือกหน่อย มา มา ขึ้นมา ขึ้นมา คอยดึงครับผมแต่ว่าข้าเจ้าหันหน้าไปทางบุญครับ เออช็อตน้องเฮากับจิบัวได้ครับผมโอ้ยเริ่มถึกแล้วครับเริ่มถึกแล้วพี่น้องเริ่มถึกแล้ว เห็นอยู่ครับผมอากลากบ่อากลากครับผมพี่น้องอากลากครับผมโอ้ย ถึกอยู่ถึกอยู่โอ้ยมือสั่นขอโทษขออภัยครับ พี่น้องสุดยอดเลยครับผม เออแต่ว่าครับไปกินอยู่ทั้งบุญกับจีย้อนแสงครับ นี่ละถึกแล้วครับผมพี่น้อง เออถือถือครับผมต้องเฮ็ดจังซี่ครับต้องเฮ็ดจังซี่ครับมีเรือต้อง เข้าไปว่านอยู่ข้างในครับผม โอ้ แจ๋วแจ๋วเลยครับถือหลายนะครับเมื่อกี้นี่อากลากอยู่ครับเดี๋ยว นี่ครับผม เป็นพายเรือเขามาใกล้นี่เดี๋ยวให้เบิ้งครับ มีบ่ ถือครับผมกำลังสั่นลงไอ้ ใส่ไอ้ลงไปข้างล่างครับ นี่เขาเจ้าก็จะปลดง่ายๆเลยครับผม เออ ปลดใส่เรือเลย อ๋อมาซอยกันปลดสิแล้วไว้ต้องมาซอยกันปลดครับผม เอา คือจะบ่เห็นน้ำเพิ่นดอกครับตอนนี้เพิ่นก็จะค่อยปลดกันครับผมพี่น้องมาติดตามน้ำบืนเดี๋ยวรอเพิ่นวานอีกก็ รอบต่อไปครับผม เดี๋ยวลองง่ายฟังง่ายฟังครับผม เพราะว่าเพิ่นดึงขึ้นทั้งพี่ครับ เอ่อหันหน้ามาทางนี้ครับผม มา นี่บ่ครับ เอาขึ้นเห็นแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้อง ข้างล่างมีอีกบ่โอ้เหมาะเลยครับผมทางนี้ ขันมีอาญานี่แจ๋วเลยครับพี่น้องแต่ว่าสิอาญาบ่ เริ่มถือขึ้นมาอยู่ครับ อาญาบ่ครับผมโอ้พี่น้อง ได้ปลดครับผมได้ปลด โอ้ยจังสีเขาท่าเขาท่าครับผม แต่ว่าตะเว้นผัดมวยคำลงมาลงมาครับผมพี่น้องบ่แม่นตะเว้นน้อยตะเว้นตกดินไปแล้ว ความมืดสิเข้ามาครับ สิได้จักช็อตเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เออได้เรียกทางได้แล้วครับแต่ว่าข้าเจ้าก็สิชัวสิปลดชัวสิได้มาวานครับผม ติดตามครับเดี๋ยวเพิ่นออกมาวานไหมครับผม มางานค่ายยางขามฟังครับ มาหอดเพิ่นดึงขึ้นเลยครับผม เดี๋ยวรอรอบต่อไปพี่น้องติดตามครับผมมา อยู่ฟังกับมีผู้วานอยู่ครับแต่ว่าแห่ง ผมว่าบ่ถือตัวอยู่เรือครับผม ต้องเข้ากลางๆครับพี่น้อง นี่ให้เจ้ากับวานอยู่ครับฟังนี่ก็ได้นี่ นี่ครับกำลังกำลังไอ้ เอาผู้วันกับวัน โอ้ยมีห่างอย่างดีเลยครับ กำลังห่างแหครับผมเอ้ามาจวดไป จวดไปครับผม จวด เพี้ยนกันขึ้นนี่ครับผมผู้นี้ว่านแล้วก็ลงไปดึง แล้วก็ผู้ไม่ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม มา เฮาสิรอลุ่นน้ำเรื่อยอีกจักรอบสองรอบ อ่าซ้ำมองเห็นครับผม ติดตามพี่น้อง ติดตามครับผม ออกมาแล้วครับผมออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับผม เริ่มมืดแล้วนะครับอยู่ข้างบนนี่ เออ จังหวะ ภาวนาให้เพิ่นปลดเร็วๆแต่ละแต่ละรอบครับ ที่ได้หลายๆ ให้พี่น้องได้หลายได้เบิ่งหลายๆช็อตนะครับผมมาอื้อ โอ้ยวานแหบ่แตกบาดนี้ หัวนี่บ่แตกปานใดครับผม เออสิมีอาญะให้เบิ่งบ่น้อมันคือวานแหบ่แตกน้อ คือวานแหบ่แตกน้อบาดนี้ มืดแล้วครับเริ่มมืดแล้วโอ้ยเสียดายเด้ อีได้อีกจักช็อตน้อพี่น้อง มืดครับผมเอ้า รุ่นครับ ช็อตนี้สิเป็นจังไดครับผม กำลังดึง กำลังดึงครับผม ไหนล่ะ คอยดึงอยู่ครับผมรอสักครู่ รอสักครู่ครับ เห็นแล้วเริ่มเห็นจอมแล้วครับอู้ยังถืออยู่ครับผม ขึ้นไปจอมอยู่หันสองตัวเห็นเห็น ขันขันข้างบนถืออยู่ซ้ำนี่ข้างล่างต้องถือหลายกว่านี้ครับ มาตามตั้งแต่คำครับผมขอเนี่ย ขอช็อตเนี่ยพี่น้องเบิ้งนะครับผมหัวคำ ขึ้นมาขึ้นมาครับขาวแล้ว ขาวอีกแล้วครับผมขาวอีกแล้วอาญาอีกแล้วโอ้ย โอ้ยเสียดายพี่น้องเอ้ยสิได้ยัก ได้อีกจักช็อตบ่เนาะพี่น้อง ครับเพิ่นปลดซากว่านี้ก็สิมืดลงมืดลงครับ เฮาก็สิบ่มีช็อตให้พี่น้องได้เบิ่งครับเพราะมันมืดมันถ่ายบ่ได้เด้ครับผม โอ้ยเสียดายเด้บัดนี้ บัดนี้ก็สิมื้ออื่นเช้าพุ่นนี้บัดนี้ ทั้งสิถ่ายได้ครับผม เออช่วงนี้ก็สิ คำมันมืดนี่ก็สิ บ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้องโอ้ยเร็วๆเด้อครับเร็วๆเด้อ อยากขออยากช็อตครับผม <laughs> ขออยากช็อตเนี่ยขออยากช็อตเนี่ย อันแจ้งอันข้างบนที่เป็นแจ้งๆสิได้ครับแต่ว่าตอนนี้มืดเลยได้ครับ อืมโอ้คือฝนจะตกตอนนอกบันคือมืดมากสิ สิได้ยักช็อตบ่เนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เอา ภาวนาให้ได้ยักช็อตนะครับผม แต่ก็มืดแล้วละเริ่มมืดแล้วละ ครับผมพี่น้อง พามาติดตามบรรยากาศเนี่ยเมื่อคืนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าจะมีช็อตให้พี่น้องได้เบิ่งบ่นี่คือบรรยากาศเนี่ยเมื่อคืนครับ รถก็ยังจอดเลี่ยงใส่ลายอยู่ครับผม พูน ถือว่าดีครับกระเจ้ามีไฟแสงสว่างครับจ้าโอ้ย เอาเดี๋ยวจะลงใส่ละ นี่ครับผมบรรยากาศยามคืนครับผม ฟังทางหลังเพิ่นก็ยังหวานแหต่ออยู่ครับ เออนี่ครับผมว่าสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งทางนี้ อีกฝั่งทางนี้ครับ นี่ครับยังหวานหลายอยู่นะครับผมแต่ว่าสิย่างได้บ่แค่นั้นแหละนี่ เดี๋ยวหาหม่องลงครับผม ผู้พายเรือหวานยังหวานอยู่บ่ ลงไปเบิ่งครับพี่น้องมา มาพี่น้องมา ปลาจากเส้นนี่
อ่าสามเส้นครับ
สามเส้นบ่นี่
ครับผม
อันนี้ที่เพิ่นว่านอยู่ในเรือครับ พี่น้อง เพิ่นเอาขี้เรือลงไปว่านกลางคืนไปว่านอยู่หมองกลางๆที่พายได้บางแรงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้
บาทเดียวครับนี่
อันนี้บาทเดียวป่ะ
ครับ
โอ้ มืดครับผมพี่น้องต้องรอเบิ่งตอนเพิ่นเอาดึงขึ้นมาจังซี่แหละ เดี๋ยวให้เพิ่นออกไปแล้วก็ว่านแล้วก็กลับมาตรงนี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่คือว่านกลางคืนครับผม เดี๋ยวเพิ่นปลดแล้วก็ออกไปว่านแล้วก็เอามาเอามาปลดตรงนี้แหละ ยังแต่รอเบิ่งว่ารอบต่อไปสิเป็นยังไงครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม นี่คือกันครับ นี่ครับเพิ่นก็ออกไปคือกันครับผม เรือครับ คุณฟังทั้งบุญครับผมพี่น้อง ฟังทั้งบุญ ยืนวานครับเฮ็ดห่างวาน แต่ขาบไปบ่ได้ครับพาพี่น้องรุ่นอยู่ทั้งนี้แหละ อันนี้เพิ่นว่าวานบาทเดียวเด้อนี่เด้อ เบิ่งบรรยากาศยังมาขึ้นครับผม เออสิออกไปอีกไปนี่
วนดัง
<laughs> คนวานบ่อยู่ครับผมเออมันต้องมีผู้พายผู้หนึ่งครับแล้วก็วานผู้หนึ่งครับผุนแพร่ก็จะออกไปนะพุ่น แพร่ก็ไปครับกำลังไปครับผมแพร่ เออเอา เดี๋ยวรอรุ่นครับผมให้เพิ่นออกไปอีกรอบ ติดตามครับ พี่น้องครับ อันเพิ่นเขาเจ้าปิดประตูดังคึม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 แล้วครับ ปิดแล้วก็น้ำก็สิเศร้าไหลที่บ้านนี่ เออ น้ำสิเศร้าไหลบ้านนี่ มันมันสิถือบ่ล่ะบ้านนี่คันน้ำเศร้าไหลนี่ ถือบ่ เข้าไปพุ่นบ่ ว่าย่ามก็ออกมาปลดนี่คือก่อนบ่ เออพี่น้องเพิ่นบอกว่าปิดประตูทีเดี๋ยวเข้าไปว่านใกล้ๆก้น ก้นเขื่อนครับ น้ำเศร้าไหลแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าตอนเพิ่นเข้าไปว่านใกล้ ข้างล่างออกมา สิเป็นจังใดครับเพิ่นบอกว่าบ่ทันได้เศร้านะครับ เข้าไปต่อให้เราครับผมพี่น้องมาลุ้นต่อครับ รอรอรอ ครับผม เอ่อ เพิ่นคือเอาเอา
แล้วตัวหน้าตัวนี้
เพิ่นคือเอาไม้ลงมานำบ่รู้ครับ
นี่เสียบอยู่นี่ เออ
สงสัยจะเอาไปซัก อย่างครับผม เอาเรือเริ่มออกไปหลายขั้นครับ เดี๋ยวมาติดตามว่าเพิ่นจะมาปลดข้างบนบ่ เออไปแล้วไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วครับผมไปแล้วคุณคุณคุณ เอาเดี๋ยวมาติดตามครับ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าเพิ่นตอมเพิ่นดึงขึ้นมาจะเป็นยังไงครับเพิ่นเริ่มออกไปแล้วเพิ่นว่าสิพากันไปเพิ่นครับ ไปก้น เข้าไปลึกๆเลยเพราะว่าป่าสิไปอออยู่พุ่นเพิ่นว่ามองก้นเขื่อนครับ เพราะว่าเขื่อนปิดแล้วน้ำเศร้าไหลว่าซั่นเอารอรุ่นครับผมมา รอรุ่นรอรุ่นเพิ่นกำลังออกไปกันครับ ห่วยไปผู้เดียวบ่นี่ <laughs> ว่าสิไปผู้เดียว เอาเป็นเป็นแบบ เป็นยังไงล่ะเป็นแบบแสงไฟเริ่มเข้ามาหลายครับ เออพอปิดเขื่อนแล้วน้ำลดลงแสงไฟเริ่มมาหลายครับ บางหันบ่หลายปานนี้ได้ครับผม นาสินาสิวานไล่ขึ้นมาขึ้นมา ก้นเขื่อนกันครับ เอา เอาก็รอตลอลุ้นครับว่า ทีม เรือเพิ่นสิเอาเข้ามาให้เบิ่งบ่ติดตามครับพี่น้อง อย่างน้อยนี่แสงนี่เต็มนี่แหละผมว่าพากันเข้ามาลุ่มครับ แหออกไปมิดซีรีเลยครับบอกกลับเข้ามาครับผม บ่ฮู้ว่าเป็นน้ำหยังครับ กอต่อหรือว่า หรือว่าเป็นหยังครับผมหรือว่าปวดอยู่ในผุน บ่ทันให้เขามาอยู่ครับ ฟังเสียงครับผม เบิ่งป่าเพิ่นครับนี่ นี่ป่าเพิ่นครับผมปาดนี่ เห็นบ่ครับ ป่าเพิ่นครับผมพี่น้อง ป่าขาวสวยงามๆครับผมของเสี้ยนแห เออแต่เจ้าของเพิ่นเพิ่นเขามาอยู่ครับ ออกไป บ่ได้เห็นเขามาอยู่ติดต่อหรือว่ามันยังบ่รู้หรือปลดในพุ่นครับผม พุ่นอยู่พุ่นครับพุ่นแสงไฟเพิ่นครับผมที่ออกไป เลยบ่เห็นเลยครับผม เอ้าบ่เป็นหยังครับรอครับ มีสะดุ้งมามีสะดุ้งมายกอยู่นี่ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นน้ำสนุกว่าจะถืออุ้ยถืออยู่ตัวนั้น ถืออยู่ถืออยู่ครับผม บ่หลายแต่ว่า ใช่ล่ะ กะเพิ่นหัวก็มายกครับผมพี่น้อง เพิ่นหัวก็มายกเพิ่นหัวก็มายก โอ้เสียงป่าดินจับจำจำจำอยู่ บ่ได้หรอกครับผมพี่น้อง ผมว่า สิขอ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศซ้ำนี่แหละครับ เออคิดเอาผู้ใดสิมาครับเพิ่นปิดแล้ว ปิดแล้วครับผม ปิดแต่สองทุ่มพุ่น บัดนี้ปัญหาคือสิขึ้นจังใด สิขึ้นจังใดครับผมขึ้นยากยาก ขึ้นจังใด ผมเวียนเนี่ยเบิ่งง่ายๆครับแต่กลางคืนมายากเลย ใครอยู่บ่มีป่าน้ำครับผม ยังสู่ต่ออยู่ครับ ว่าสิย่างขึ้นหาหมองย่างขึ้นก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถือบ่ อย่าถามแม่นบ่ มีหยังอันขี้ต้มบ่ เนี่ยเพิ่นยังปวดอยู่นี่เด้เจ้านี่ โอ้โอ้ โอ้โอ้อย่าล้มอย่าล้ม ใครอยู่มันย่างง่ายอยู่เนาะ ปรากฏตัวนั้น ปรากฏก็ได้ ครับ
ปรากฏปลากระแยงครับ
ปรากฏว่าก็แย่งบาดนี่ เอาดูไป เรื่อยๆ <laughs> ถึงไรเลยที <laughs> ปรากฏถือครับผมตาแดงๆนี่ กดปากกระแยง น้ำเศร้าไหลแล้ว
น้ำเท่าไหร่ครับ
น้ำเศร้าไหลแล้วครับยากแล้วเพิ่นว่า
ไม่ได้กลับเรียนน่ะ เนี่ยกันไม่
เบิ่งแต่เพิ่งปลดครับผมพี่ป่าเพิ่น นี่ครับ ยังบ่อันยังบ่คือแบบท่านในหอดเวลามันอีหลี
ครับ
ต้องรอ
ปลาตัวนี้ใหญ่ๆงามบ่ทันได้ขึ้น
เอ่อรอรอรอปลาใหญ่ขึ้นครับ รอปลาเคลื่อนขึ้น น้ำม้วนนี่หลายครับผม ธรรมดามันสิ อันนี้ปิดปิดบ่ได้เด้อนี่นี่นี่อันนี้ของอีกคนนึงครับ ปลาขาว ปลาขาวสอย เออ คือมีลมมาเนาะหมองนี่ โอ้ดังไฟถ่าน คนที่โตบ่ห่วยห่วยคือวางเสียนเนาะบัด โอ้โอ้พี่น้องขึ้นขึ้นขึ้นครับผม อุ้ย อุ้ย ดีแต่ว่าบ่มีน้ำครับ คันแม่นเป็นปีที่แล้วน้ำครับผมนี่ ให้เอาแมคโครมาขุด เปิดออกครับผมบ่มีน้ำบ่มีน้ำ โอ้ ให้ทางขึ้น โอ้ เมื่อยครับมึง ก็ยังมีรถจอดอยู่ครับ ครับผมพี่น้อง ขึ้นมาได้แล้วครับ สูงขึ้นกันครับ ทุลักทุเลครับผม เอาพี่น้อง พูดพยังสู่ตัวอยู่ครับ ถ่ายไปแล้วครับมันมืดพี่น้อง ปิดน้ำแล้วปลาก็บ่ขึ้นแล้วครับ ถือตัวสองตัวครับผมสะดุ้ง เอาเอาซ้ำนี่ครับผม ติดตามครับมันขึ้นมาใหม่ก่อนเดี๋ยวมาใหม่ครับ เออให้แม่ขย่าเปิดไม่มันขึ้นมาใหม่ให้ฝนตกดีกว่านี้ก่อนครับผมให้น้ำไหลตลอดก่อนพี่น้องเอาซ้ำนี่ครับผม เอาสวัสดีครับผม